วันนี้เองนะครับผ่านการแถลงข่าวของทางวัดนาป่าพงแล้วก็ทางรายการโหนกระแสนะครับก็สังคมนะครับแล้วก็ทางลูกศิษย์ลูกหาเองเนี่ยก็จะได้เห็นข้อมูลต่างๆนะครับเธอคือจากข่าวของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับที่เรื่องเกี่ยวกับพุทธวจนะ นะครับที่ได้มีข้อกล่าวหานะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับเท่าที่ผมฟังฟัง ดูเนี่ยมันก็จะ มีอยู่เรื่องเดียวแค่นั้นนะครับที่เป็นเรื่องที่ น่าสนใจเนาะก็คือเรื่องที่จะทำให้ท่านอาจารย์พระอาจารย์สึกได้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเส้นเงินหลักฐานทางการเงิน อันนี้คือสิ่งที่ส่วนตัวแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกเป็นห่วงทางท่านพระอาจารย์มากนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติคำสอนของพุทธวจนะนะครับโดยท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเป็นผู้ที่มีอุปการะมากนะครับในการเผยแผ่พุทธวจนะคำสอนจริงๆจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำให้ผมได้ นำมาปฏิบัติใช้แล้วก็ ยึดถือได้ในปัจจุบันนี้นะครับ อื่นนี่ผมว่ามันอธิบายได้นะครับโลกะวัชชะโลกติดเตียนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ความคิดเห็นของผู้คน นะครับมีเหตุมีผลในการที่จะอธิบายได้มันก็แค่นั้นนะแต่ว่าในส่วนของการถึงขั้น หมดจากความเป็นพระเนี่ยมันมันไม่ได้ถึงขั้นครับที่เป็นโทษรุนแรงร้ายแรงอะไรเลยแค่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบริบทตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบริบทประเภทไหนยังไงนะครับก็สามารถอธิบายได้เล็กน้อยครับไม่มีปัญหาแต่ว่าที่ค่อนข้างจะกังวลแล้วก็ห่วงก็คือเรื่องเกี่ยวกับเส้นเงิน นะครับซึ่งวันนี้ได้รับข่าวนะครับฟังจากทางฝั่งของทาง ทนายนะครับของทางวัดนาป่าพงเองเนี่ยก็เป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับทางเยอรมันเกี่ยวกับอะไรนะครับส่วน ข่าวของอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะมีของทางอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ก็จะมีของตำรวจเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือ กองปราบเข้ามากระบวนการนี้ไม่แน่ใจว่ามันมันเริ่มยังไงมันมีจากคนที่เอารวบรวมข้อมูลไปร้องหรือมันเริ่มจากทาง ทางกองปราบเป็นคนเริ่มแล้วก็ เป็นลักษณะของการให้ข้อมูลกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่ เป็นสื่อเนี่ยในการที่จะค่อยๆ spoil เรื่องนี้มันออกมาหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องหลักฐานทางการเงิน นะครับเพราะหลักฐานทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ จะทำให้เกิดการออกหมายจับได้นะครับเพราะว่าข้อหาแต่ละอย่างที่ ได้กล่าวหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข้อหาที่รุนแรงมากนะครับก็คือติดคุกเป็นกฎหมายอาญาเนาะไม่ว่าจะถ้าจะโดนก็จะโดนตั้งแต่หนึ่งห้าเจ็ดก็จะเป็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสด้วยถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอันที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน นะฟอกเงินก็คือการเอาเงินบริจาคเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบให้ไปเป็นอย่างอื่นเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้ามีหลักฐานทางการเงินที่ชัดเจนแล้วสามารถที่จะ ขอศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วก็สามารถฝากขังได้อันเนี้ยก็จะทำให้สภาพความเป็นพระของทางพระอาจารย์ท่านสิ้นลงนะครับแล้วก็ต้องมีการสึกต้องมีอะไรแล้วก็ทีนี้พอถึงตรงจุดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะว่า แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าผมคงไปต่อของผมอะเพราะว่าผมก็ยังศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เอ่อแล้วก็ยังเคารพทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับคนละต่างกรรมต่างวาระเนาะเพราะว่าเราเองก็ได้รับประโยชน์ เต็มรูปแบบจากที่พระอาจารย์ท่านได้สอนเราไว้แล้วนะครับคำสอนที่ท่านได้ตีความถ่ายทอดจากคำสอนของพระพุทธเจ้ามาให้เราเนี่ยมันค่อนข้างกระจ่างแจ้งทำให้เราเข้าใจแล้วก็รู้ว่าซอสในการที่เราจะ ไปศึกษาหาความรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงทำให้เราสามารถสอบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ตรงนี้เนี่ย เป็นเป็นเป็นหลักคิดในเรื่องของการหาข้อมูลที่ มีประโยชน์มากที่สุดที่ผมสามารถนำมาใช้ต่อได้แต่สิ่งที่จะน่าเสียดายก็คือว่า คุณูปการและก็ภาพต่อไปในอนาคตสำหรับคนที่เขาจะเข้ามาศึกษาในเรื่องพุทธวจนะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยมันจะถูก ทำลายลงล่มสลายลง นะครับด้วย ความที่ข้อกล่าวหาต่างๆนะครับและรวมถึงทั้ง สิ่งที่ท่านได้ทำท่านเป็น representative นะครับเป็นตัวแทนของทางประเทศไทยที่ศึกษาพุทธวจนะครับนึกออกไหมฮะแล้วก็ มีพระจากต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามา เรียนรู้ในแนวทางที่แนวคิดในเรื่องของการที่เราไปศึกษาที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าตรงจริงๆด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็ พระที่น่ากราบก็จะหายไปอีกรูปหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่าถูกสึกไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือคิดในแง่ของ worst case scenario นะครับก็คือ ในแง่ที่แบบเลวร้ายที่สุดนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เส้นเงินไม่ชัดเจนนะครับหรือแม้แต่สามารถที่จะ ไม่ต้องเข้าคุกแต่สามารถยื่นประกันตัวได้อย่างเงี้ยก็เพื่อต่อสู้คดีนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ แง่มุมทางกฎหมายในการพิสูจน์ทราบเรื่องของเจตนานะครับเพราะว่ากฎหมายอาญาเนี่ยมันจะต้องแฝงเรื่องเจตนาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับต้องพิสูจน์กันตรงนั้นต่อไปคงต้องใช้เวลายืดเยื้อในการที่จะ พิสูจน์สรุปข้อตัดสินออกมานะครับสตอรี่ของเรื่องราวเหล่านี้ก็ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ไอ้ส่วนที่ว่ามากังวลใจใครเกลียดใครใครกล่าวหาใครใคร ไปกับสีกาไปกับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะไปเอาที่โชว์ออกมาแค่นั้นนะผมว่ามัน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 กระจอกมากเลยคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับมันเป็นเพียงแค่การ อีกคนที่เขาไม่ชอบคนที่เสียผลประโยชน์จากพุทธวจนะคนที่เสียผลประโยชน์ จากเรื่องมิจฉาทิฏฐิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความอคติอยู่แล้วอ่ะก็มีก็ก็ก็อาจจะรู้สึก ป้ายสีได้มันก็สามารถทำได้ถูกไหมครับแต่ว่า ในกรณีของการที่จะทำให้ท่านสิ้นสภาพแล้วก็ล้มไปจริงๆเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวก็คือหลักฐานทางการเงินซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางเราเองทางประชาชนทางสังคมเองเนี่ยก็ไม่เห็นว่าแต่ละคนน่ะมีหลักฐานกับตาเนี่ย ตรงนั้นน่ะชัดเจนแค่ไหน ถ้าเราได้เห็นหลักฐานตรงนั้นเราก็คงพูดไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เองในส่วนตัวเองก็ ทำก็พยายามคิดในเรื่องของ feasibility หรือผลลัพธ์ที่มันจะเป็นไปได้ในมิติต่างๆนะครับแล้วก็ ทำใจให้ยอมรับกับ feasibility หรือผลที่มันจะเกิดขึ้นมาได้เช่นถ้าท่านต้องสึกเราจะเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะวางใจกับเรายังไงก็คงจะต้องอุเบกขาแล้วก็มองว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องกรรมที่เราต้องทำด้วยตัวเราเองเนี่ยแต่สิ่งที่ท่านสอนก็ยังคงอยู่กับเราแล้วเราก็คง รับแนวคิดที่ท่านสอนในการที่จะศึกษาพุทธคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงไปใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าท่าน รอดจากคดีหรือข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟอกเงินอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นใจที่ พุทธวจนะก็จะมีโอกาสได้เผยแผ่และก็ถูกปฏิบัติต่อไปนะครับท้ายสุดนี้ผมก็ เอาใจช่วยนะครับก็ขอเอาใจช่วยทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับก็ ก็ขอให้ ด้วยเหตุปัจจัยแล้วก็ด้วย สิ่งที่ เจตนาดีที่ที่ท่านได้ทำเนี่ยก็ขอให้ท่านได้ผ่านผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปนะครับ
จริงๆผมทำ recap ไปแล้วเนาะแล้วก็ลงไปพักหนึ่งไปนั่งดูคลิปตัวเองที่ recap ไปปรากฏว่าผมพูดเนื้อหาผิดค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยอ่ะลบออกนะครับแล้วลงใหม่ดีกว่านะครับก็คือวันนี้มีการแถลงข่าวของทางวัดนาป่าพงนะครับโดยที่ตัวพระอาจารย์เองไม่ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับโดยให้เหตุผลว่าตัวทางทนายให้เหตุผลว่าก็คือมันยังมีเรื่องของคดีความที่เอ่อที่เยอรมนีนะครับเพราะฉะนั้นหากหลวงพ่อเนี่ยได้ทำการออกมาแถลงด้วยตนเองเนี่ยจะมีผลผูกพันกับทางคดีความที่อยู่ทางเยอรมนีด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยให้ทางทนายความเป็นตัวแทนในการออกมาแถลงข่าวเองนะครับก็ก็เป็นคำแนะนำนะครับโดยที่เบื้องหลังเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยคืออาจารย์เบียร์เป็นคนให้ข้อมูลในเรื่องนี้ว่าควรจะรีบออกมาแถลงข่าวให้เร็วที่สุดเนื่องจากมันมีการพูดถึงแล้วก็มีการเอ่อไปใช้คำว่าพระ ดังย่านปทุมวันลำลูกกาคลองสิบอะไรทำนองเนี้ยก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วว่าหมายถึงใครนะครับอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่ามันชัดเจนว่าหมายถึงตัวหลวงพ่อเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้รีบออกมาพูดให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้มันจะได้จะได้สิ้นข้อสงสัยไม่งั้นมันมันยิ่งนานมันยิ่งมันยิ่งเสียเปรียบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อไม่ผิดนะครับยิ่งนานยิ่งเสียเปรียบนะอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปฟังอาจารย์เบียร์มาแล้วอาจารย์เบียร์ค่อนข้างจะสรุปได้ค่อนข้างดีมากนะครับในเรื่องนี้ฟังแล้วผมชอบมากนะครับเราต้องเป็นกลางเนาะอย่างอย่างอย่างว่าไปจริงๆอะผมมันมีความอคติอยู่หมายถึงอคติในทางที่ดีอย่าใช้คำว่าข้างที่ดีเข้าข้างแล้วกันใช้คำว่าอคติในทางเข้าข้างหลวงพ่อนะครับผมเป็นลูกศิษย์ท่านเราก็ไม่อยากให้ท่านต้อง ประพฤติผิดในทางใดทางหนึ่งเลยเพราะเราจะวางตัวเป็นศิษย์หมายถึงว่าในอนาคตการตันใกล้เนี้ยผมเดาผมวางแผนไว้น่าจะอีกประมาณปีกว่าๆเนี้ยผมจะไปบวชที่วัดของท่านแล้วก็จะบวชยาวๆเลยนะครับก็เลยไม่อยากให้ท่านเนี่ยจะต้องมี ข่าวเสื่อมเสียอะไรเพิ่มเติมอีกซึ่งท่านเคยมีมาแล้วนะแล้วก็ทำการผ่านพ้นมาได้แต่ในครั้งนี้นะครับค่อนข้างใหญ่อยู่เกี่ยวกับเงินที่มีการโดนใส่ร้ายนะครับซึ่งจริงไม่จริงยังไม่ได้บอกว่าว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่ามีการให้ข้อมูลในเชิงว่าเอ่อทางหลวงพ่อเนี่ยเปย์สาว ที่ฝรั่งเอ่อที่เยอรมันนะครับโดยเงินทั้งหมดประมาณสิบสองเกือบสิบสามล้านนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะเลยมีการโอนเงินไปให้ทางผู้หญิงท่านนึงนะครับผู้หญิงท่านเนี้ยก็ทำการเป็นสมาคมเนาะพอเป็นสมาคมเสร็จนะครับก็จะตั้งมูลนิธิแล้วค่อยโอนไปสู่มูลนิธิแล้วก็เงินจากในมูลนิธิเนี่ยก็ได้ทำการโอนไปในส่วนของอ่า บัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์เองนะครับซึ่งมันก็มีความน่าสงสัยมีการตั้งข้อคำถามในเรื่องว่าการทำแบบนี้เนี่ยผิดหรือเปล่าเนาะแน่นอนแหละมันมันมันตั้งคำถามได้ผมเข้าใจนะครับทั้งซึ่งทางทางทนายความเนี่ยก็ออกมาให้คำชี้แจงในเรื่องนี้ซึ่งส่วนตัวผมนะผมค่อนข้างโอเคนะครับผมฟังแล้วผมมันค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนตัวนะผมมองว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆในส่วนที่ทนายความออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับทั้งเรื่องราวแล้วก็ไล่เรียงไทม์ไลน์ออกมาเนาะโดยที่คลิปนี้ผมไม่ได้จะมานั่งเล่าให้ฟังนะแต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือมันมีในส่วนของอ่าการโอนเงินไปให้กับทางสีกาที่เป็นเงินบัญชีในประเทศไทยนะครับเป็นบัญชีของทางธนาคารกสิกรนะครับทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้งนะครับโดยเงินนี้เป็นเงินสดเอาไปให้นะครับซึ่งก็เนี่ยมีข้อคำข้อต้องอ่าการตั้งคำถามนะครับแล้วก็ได้ไอ้เงินตรงเนี้ยที่อยู่ในบัญชีของทางกสิกรเนี่ยก็ได้ทำการโอนไปส่วนในส่วนของเงินบัญชีต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นของทางสมาคมนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะซึ่งชื่อบัญเอ่อชื่อบัญชีของทางต่างประเทศเนี่ยจะเป็นชื่อสมาคมพุทธวจนะ อี วี นะครับถ้าจำไม่ผิดนะซึ่ง อี วี ของทางทนายบอกว่า อี วี เนี่ยมันย่อมาจาก คำแปลที่แปลว่าสมาคมเอาพูดง่ายๆเอาเป็นไงเอาเป็นว่างั้นแหละเนาะซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อมูลปิดบังอะไรเป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเงินก็ไปแบบถูกต้องมีการเขียนใบปรนนาหรือว่าจุดประสงค์ในการโอนอย่างชัดเจนไม่ได้แบบว่าทำแบบลับๆอะไรแล้วก็มีคนรู้เห็นกันค่อนข้างเยอะโดยบุคคลที่โอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีตรงนี้ก็คือไวยาวัจกรอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้อธิบายได้ทีนี้พอเงินไปอยู่ตรงนั้นก็มีการทำเอกสารไว้ความไว้วางใจเพื่อให้ทาง ญาติโยมที่อยู่ทางคนผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าหาว่าเป็นสีกาที่ทำการเปย์เนี่ยซึ่ง ก็คือเขาได้รับการไว้วางใจในการที่จะตั้งมูลนิธินะครับเพราะว่าจะมีการเหมือนจะตั้งวัดเกิดขึ้นนะครับซึ่งในการที่จะตั้งวัดเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีมูลนิธิก่อนถามว่าทำไมอ่ะเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับทางวัดนะครับเพราะว่าทางวัดเองเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเงินหล่อเลี้ยงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเงินมันไม่ควรคู่กับทางพระแต่วัดมันต้องใช้เงินถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีส่วนตัวกลางที่เป็นเอาไว้ดูแลหรือเป็นมูลนิธิในส่วนตัวกลางในการเปิดมูลนิธิเนี่ยมันจะมีความโปร่งใสเนาะตรวจสอบได้ใครจัดการอะไรยังไงมีการจดแวตผู้เสียภาษีมีเรื่องราวอะไรเนี่ยจะมีเอกสารค่อนข้างครบนะครับเพิ่งเป็นหน่วยงานที่จำเป็นจะต้องมีนะครับผมอ่ะเรื่องนั้นว่ากันไปทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็เกิดคดีความเกิดขึ้นในเรื่องของ เอ่อตัวเงินที่เป็นส่วนต่างในการโอนเงินเพราะมันเป็นค่าเงินซึ่งทำให้เหมือนทางผู้หญิงคนนี้ได้ประมาณแสนเหรียญเลยนะครับหมายถึงว่าค่อนข้างเยอะนะแสนยูโรอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ข้อมูลผิดพลาดว่ากันไปเนาะก็คือได้แบบได้ส่วนต่างมันก็เลยมีความเอะใจนะครับเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นนะครับก็เลยมีการเอ่อ ทางธนาคารเนี่ยก็เลยมีการตกใจก็เลยหมายถึงว่าไม่ใช่ธนาคารถ้าจำไม่ผิดเหมือนทางทางเยอรมันเองเนี่ยก็ทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการอายัดบัญชีนะครับแล้วก็ได้ทำการ เรื่องรายละเอียดต้องไปฟังเอาเองนะผมไม่อยากอธิบายนะพูดตรงนะผมกลัวอธิบายผิดเพราะมันมันซับซ้อนมันกลับไปกลับมาแต่เท่าที่ผมฟังมันค่อนข้างจะ make sense นะครับเอาเป็นว่าในเรื่องตรงนี้ก็มีคดีความเกิดขึ้นและทางเอ่อเรื่องการฟอกเงินเกิดขึ้นซึ่งทางหลวงพ่อเนี่ยชนะนะครับหมายถึงว่าได้ยกฟ้องไปพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ชนะคดีนะยังไม่ทันได้ทำการขึ้นทรงขึ้นศาลเลยก็คือเกิดการยกฟ้องกันไปเพราะว่า ได้การตรวจสอบแล้วเอกสารทุกอย่างตรวจสอบหมดแล้วสุดท้ายยกฟ้องเพราะว่าเออมันเป็นมันเป็นเพื่อการกุศลจริงๆมันไม่ใช่แบบเพื่อการฟอกเงินแต่อย่างใดนะครับผมพอมันเป็นเรื่องนี้ปุ๊บก็เลยเป็นการโยกเงินไปในส่วนอีกอันนึงซึ่งไปอยู่ในส่วนของบัญชีกลางของทางจังหวัดนะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก่อนจะทำการโอนเงินออกมาเงินตรงนั้นนะออกมาไปอยู่ที่ที่อีกที่หนึ่งซึ่งได้มีการจัดตั้งของมูลนิธิต่อซึ่งมูลนิธิเนี่ยยังจัดตั้งไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีคดีความมาแต่สุดท้ายก็เลยต้องพักเงินไว้อยู่ที่บัญชีของทางหลวงพ่อ ที่เยอรมนีเพราะว่าเงินมันไม่มีที่พักถูกต้องไหมพอเปิดมูลนิธิเสร็จสมบูรณ์แล้วเงินตรงนี้ก็ค่อยโอนเข้าส่วนของมูลนิธิซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ยังไม่มีกิจกรรมใดหลังจากนั้นเป็นต้นมาซึ่งผมก็อ่ะหลายคนคงตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วตั้งมูลนิธิเสร็จแล้วเนี่ยแล้วจะทำอะไรต่อเนี่ยว่าจะเอาเงินไปใช้ในส่วนกิจกรรมต่างๆต่อก็ไม่มีคนดูแลเอาพูดง่ายๆนะครับมันตั้งมูลนิธิเสร็จก็จริงแต่ว่าผู้ดูแลเนี่ยไม่มีซึ่งตอนแรกเป็นวัยเอ่อเป็นคนเก่าก็คือคนที่เป็นโจทก์เก่าเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่เป็นสีกาที่หาว่าเป็นชู้สาวกับหลวงพ่อนั่นแหละซึ่งฟังไปฟังมาสุดท้ายมันไม่ใช่ชู้สาวเลยด้วยซ้ำมันเป็นในเชิงคู่กรณีกันด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าในเรื่องนี้อาจจะเป็นการกล่าวหาก็ได้นะครับต้องรอดูหลักฐานต่อไปนะครับซึ่งในตรงนี้ทางที่ผมฟังจากทางทนายเนี่ยทางทนายจะกังวลในเรื่องของโดนกลัวว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเงินซะมากกว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวซะด้วยซ้ำซึ่งคนที่กำลังตรีตาในเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องเป็นในเรื่องของการ เออในเชิงชู้สาวผมว่าตกไปได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ค่อยพูดถึงตรงนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีมูลเหตุอะไรเลยแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังค่อนข้างจะชัดเจนนะในเรื่องนี้เพราะว่าเส้นทางการเงินมันชัดเพราะฉะนั้นจะไปต่อไปในเรื่องว่าชู้สาวไม่ได้มันเป็นในเรื่องของการฟอกเงินซึ่งมันใหญ่กว่าเรื่องชู้สาวเสียด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเขาก็อธิบายได้ชัดเจนค่อนข้างดีนะครับเอกสารอะไรเนี่ยมีเกือบครบนะครับเขาบอกว่าเขาเตรียมการภายในเวลาสั้นๆเนี่ยมีพอและที่จะอธิบายให้ฟังแบบแบบรวดรัดได้นะครับแต่ในรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องข่าวตรงนี้ผมมองว่า อ่าทำไมต้องแรปเหลือเกินผมอยากให้มันข่าวมันยาวหน่อยเหมือนว่าคลิปมันยาวเนาะคือผมผมอะก่อนจะฟังคลิปนะผมพูดตรงๆนะผมอะต้องวางใจเป็นกลางเพราะผมก็แอบกลัวเหมือนกันพูดตามตรงว่ากลัวว่าท่านจะผิดนะแล้วก็เลยต้องว่าอ่ะโอเคงั้นเราวางใจเป็นกลางแล้วกันหากท่านผิดเราก็ว่าไปตามผิดนะเราอย่าไปเข้าข้างท่านเนาะ บุคคลไม่ดีเราจะเข้าข้างได้อย่างไรถูกต้องไหมต่อให้เป็นอาจารย์ก็ตามถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราเอาพระธรรมไว้ก่อนแล้วกันผมกอดพระธรรมไว้แน่นเลยนะครับเอาใช้หลักพระธรรมในการโยนิโสมนสิการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับแบบหนักๆหน่วงๆเลยนะครับมีคนโจมตีมากมายหลังบ้านทักมาออกแนวว่าว่าผมอะออกมาร้อนตัวหรือว่าออกมาพูดดีเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออไม่ได้ยึดที่จริงๆก็แอบยึดที่ตัวท่านนั่นแหละแต่ทำมาเป็นแบบไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดตั้งแต่แรกนะครับเพียงแต่ว่ายึดในเรื่องของการถ่ายทอดธรรมะนะครับเพราะว่าบุคคลที่เราจะฟังนะธรรมะมันมีบุคคลที่สาธยายหรือว่าถ่ายทอดเยอะมากเราก็ต้องเลือกเนาะซึ่งผมเลือกท่านเพราะว่าเราถูกจริตที่ท่านแค่นั้นเองนะครับถ้าท่านเป็นอะไรหมายถึงว่าในเชิง มรณภาพหรือโดน ติดคุกหรือว่าอย่างเช่นคดีความอย่างเงี้ยเป็นเป็นต้นนะถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆนะ ก็จะไม่มีบุคคลที่ถ่ายทอดธรรมะในพุทธวจนะที่ดีแบบนี้ซึ่งมันจะมีมีคนอื่นแน่ๆแหละแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้ถูกจริตเท่าเท่ากับบุคคลหรือเท่ากับท่านหลวงพ่อคริสนั่นเองนะครับอันนี้คือความเสียดายที่ผมยึดในตัวท่านแค่นี้แต่ไม่ได้ยึดในเชิงว่าท่านจะต้องถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยเนาะในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือถ้าอาจารย์เนี่ย หากสุดท้ายแล้วนะผมอยากเรียกร้องเลยหากสุดท้ายแล้ว มีเข้าไปในสู่ของชั้นอัยการและสุดท้ายทำการยกฟ้องนะครับผมผมอยากจะเรียกร้องให้เพจดังทั้งหลายแหล่นะครับที่พาดหัวข่าวค่อนข้างจะไปในทางโจมตีท่านนะแล้วก็บุคคลคนใดก็ตามที่มีการคอมเมนต์ลงไปออกแนวโจมตีท่านในเรื่องของทั้งสีกาแล้วก็เรื่องเงินนะครับอยากให้ออกมาขอโทษหน่อย เหมือนที่ท่าน กำลังว่ากล่าวอยู่ในขณะนี้เยอะแยะมากมายฝากไว้นิดนึงนะครับออกมาขอโทษนิดนึง